สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรกินเลยครับ งานยังไม่เสร็จเลย หิวข้าวครับ แต่ก็ต้องทำงานให้เสร็จก่อน งานด่วนครับ วันนี้มีงานด่วน งานใช้เย็นนี้ ก็ต้องรีบทำให้เสร็จ นี่ก็ใกล้เที่ยง ใกล้เที่ยงแล้วครับ อีก 10 นาที ก็คงประมาณสักเที่ยงครึ่งนะครับ ถึงจะเสร็จ ถึงจะมาทำต่อ แต่ตอนนี้หิวมาก หิวมากเลยครับ อย่างนี้นะครับงาน เมื่อหมอจะเอาก็ต้องทำให้เขา แต่หมอจะรู้ไหมครับ ว่าช่างยังไม่ได้กินข้าวเลย ช่างหิวแล้ว ช่างทัน ช่างทันไหมคะ ดีผมชื่อทันพอดี เวลาหมอเขาจะเอางานด่วน บางทีผมฟังแกไม่รู้เรื่องไง แกโทรมา ช่างทัน ช่างทัน ทันไหมคะ เอ้า ครับ ช่างทันครับ ไม่ใช่ งานอะทันไหมคะ เอ้า ตกลงเขาจะถามชื่อเราหรือเขาจะถามงานก็ไม่รู้ เราก็เลยตอบว่า ครับ ผมช่างทันครับ ไม่ใช่ หมอจะถามว่างานทันไหมคะ คุยคนละภาษา บางทีเจอหมอแบบทฤษฎีหน่อยนะครับ โอ้โห พูดมานี่ ชิโบชิเบะ มีแต่ภาษาอังกฤษ เราก็ โอ้ อะไรนะครับคุณหมอ ผมฟังไม่เข้าใจครับ ส่วนมากจะเป็นหมอแบบเพิ่งจบมาใหม่ๆ วิชากำลังร้อนนะครับ ร้อนวิชา แต่ร้อนทฤษฎีมากกว่า <laughs> ไม่ร้อนวิชา ร้อนทฤษฎี ร้อนภาษา พูดมานี่ ไม่มีภาษาไทยเลย บางทีเขาสั่งคำสั่งงานมาเนี่ย มันจะมีตัวอย่างไหมเนี่ย ผมก็ไม่มีคำสั่ง เดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างให้ดู นี่ เห็นไหมครับ หัวมันกลับหัว เอาไง เนี่ยประมาณนี้ครับ ลายมือหมอ เป็นคำสั่ง บางทีสั่งมาโอ้โห ภาษา บางทีเป็นภาษาศัพท์เขาไงภาษาศัพท์ของหมอไงสั่งคำสั่งมา เราก็แปลไม่รู้เรื่อง อ่านไม่ออก แต่ใช้บางทีบางคำเราผมก็รู้เรื่องไง ไอ้ที่รู้เรื่องอะไรประสบการณ์ไงประสบการณ์กับหมอที่เขาเก่งวิชาแล้วไง มันจะไม่มีอะไรมากแต่สมมติว่าเป็นหมอแบบจบใหม่ ใหม่ๆมาเนี่ย วิชาเขาจะเขียนมีภาษาอังกฤษเป็นทับศัพท์ของเขามาเนี่ย แล้วตัวหนังสือบางทีตัวน้อยๆแทบจะแว่นขยายส่องเลย ตัวน้อยๆเขียนมาภาษาอังกฤษนะงั้น อันนี้ผมก็ต้องมาเปิดเด็กมาเปิด Google ดูอ่านดูคำสั่งหมอ บางทีคำสั่งหมอกับคำสั่งใน Google เอ้ยคำแปลใน Google มันไม่ค่อยตรงกันบางทีนะ อ้าวซ้ายไงซ้ายก็ต้องโทรถามหมอ โทรถามที่จะเข้าใจหนักเก่าหนักเก่าอีก บางทีพูดมาพูดภาษาศัพท์ค่อยภาษาอังกฤษอีก เราโอ้ แต่มันดูแล้วมันก็ คงจะเหมือนแบบ ทั่วไปเนี่ยงานมันคงไม่มีอะไรมากมาย แต่ผมอาศัยประสบการณ์เอาไง เพราะผมทำงานมานี่ก็ อยู่กับฟันนี่มาอยู่ประมาณ จบม.3 จบม.3 อายุ15บวกลบคูณหารแล้วก็ 15 30กว่าปี30ปีได้แล้วมั้งเนี่ยผมอ่ะ15ไม่ถึง30ไม่ถึง30 28 8ประมาณ28ปีนะครับประมาณ28ปีเพราะตอนนี้ผมก็จะ44แล้ว โอ้จบม.3 พอจบม.3 ปั๊บ ไม่ได้เรียนต่อม.4 ม.5 แต่ก่อนมันไม่มีไง มันมีแต่ผมไม่ได้เรียน คือฐานะแบบมันไม่โอเคไงฐานะ ก็ต้องออกจากบ้านมา ไปทำงาน มีพี่เขยบอกว่าจะพาไปทำฟัน ไอ้เราก็โอ้จะพาเราไปเรียนหมอเปล่าวะเงินก็ ไปเรียนหมอเข้าใจคำแรกคำว่าทำฟันเนี่ยแรกผมก็คิดว่าเป็นหมอฟันแน่เลย เป็นหมอฟัน ครับ แล้วก็ฟังฟังฟังไป อ๋อมันไม่ใช่หมอนี่หว่าพอไปเห็นหน้างาน ไปที่ศรีราชาเลยไปศรีราชาไปอยู่ที่ศรีราชา ไปทำฟันอ๋อทำฟันคือผลิตฟันผลิตฟันปลอม ผลิตฟันปลอมเพื่อจะมาส่งหมอไงทำให้หมอ แล้วก็เข้าใจโอ้สัจจะเราพาเราไปเรียนหมอโอ้เราจะ ได้เรียนรู้เลยงูงูปลา ตั้งแต่แบบนั้นก็ทำฟันมาผลิตฟัน ทำฟันปลอมแบบถอดได้ ทำทำทำไปเรื่อยๆจนเริ่ม เงินเดือนที่แรกสตาร์ทเลย 2,500ทำอยู่ที่ศรีราชาเงินเดือนออกมา2,500ในเดือนละ2,500 2,500แล้วสมัยก่อนอะไรมันก็ถูกไง ไข่ยังลูกละบาทเลยแต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ล่ะบาท ซื้อไข่มันซื้อทองมาทุกวันเนี่ย แพงไปหมด ยังไงแล้วมันไงได้เนาะ อยู่ศรีราชามาหลายปีอยู่ เอาคือไหลลงโทรศัพท์ ทำฟันนี่เนี่ยอยู่ศรีราชา ออกจากศรีราชาก็ไปอยู่พัทยา พัทยาอยู่แถวซอยโพธิสารนะครับ อยู่แลบใหญ่เงี้ย เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย แล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพ กรุงเทพกรุงเทพก็มานครนายก มาอยู่กับฟันนี่เนี่ยทำกับฟันนี่เนี่ย นครนายกเข้ากรุงเทพ เอ้ยนครนายกเข้ามาพิโลก พิโลกมาชัยภูมิ เนาะ อ่ะคุยเรื่องฟันแค่นี้กันครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ คลิปนี้ก็พูดผิดๆถูกๆนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ